เวลาใส่บาตร ทำสังฆทาน หรือทำบุญต่างๆ ชุดทำบุญใส่บาตร หรือสังฆทานนั้น จะต้องมีน้ำดื่มอยู่เสมอค่ะ เรื่องนี้มีที่มาตั้งแต่สมัยพุทธกาล และยังมีความเชื่อที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมา เช่น เคยมีเรื่องเล่าว่า หญิงนางหนึ่งได้ถวายน้ำที่สะอาด แด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อคลายความกระหาย โดยพระท่านก็ได้อนุโมทนา และให้พรแก่นางว่า ให้ชีวิตมีแต่ความสุข สงบร่มเย็น ประดุจน้ำที่เย็นที่ถวายให้ และเมื่อนางนั้นตายไป ก็ได้ไปเกิดเป็นนางฟ้าที่อยู่ในปราสาทหรือวิมานที่มีน้ำล้อมรอบ นอกจากนี้ในหนังสือสวดมนต์หรือหนังสือธรรมะยังมีบทสวดถวายน้ำพระ โดยเชื่อกันว่าการถวายน้ำหน้าพระพุทธรูปทุกเช้าจะช่วยให้จิตใจเราเป็นสมาธิมีความสุขสงบ เริ่มต้นวันใหม่อย่างเป็นมงคล มีสติปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ ผ่านพ้นอุปสรรคได้ เกิดเป็นบุญกุศล ทำให้ชีวิตมีความสุขนั่นเองค่ะ และนี่คือบุญกุศลของการถวายน้ำดื่มค่ะ ข้อ 1 ทำให้เรามีจิตใจใสสะอาดบริสุทธิ์ เหมือนดังน้ำบริสุทธิ์ ปราศจากความกระหาย ข้อ 2 ทำให้เรามีชีวิตมีความราบรื่น เหมือนน้ำที่ไหลรื่น ข้อ 3 ทำให้มีพละกำลัง อายุยืนคล่องแคล่วว่องไว ข้อ 4 ทำให้มีชื่อเสียง มีบริวารมาก ข้อ 5 เงินทองไหลมาเทมา มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ข้อ 6 มีผิวพรรณผ่องใส ข้อ 7 มีสติปัญญาดี มีความสุข คำถวายน้ำพระพุทธเจ้า ตั้งนะโมสามจบ และว่าดังนี้ อรหตาทีหิ นะวะ คุเนหิ สมันนาคตัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังอุทกังเทมิ ข้าพเจ้าขอถวาย น้ำใช้น้ำฉันนี้ แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีคุณ9ประการ